แรดโชว์ความแรด 5 4 3 2 1 Rockstar baby <laughs>
อันนี้มันตั้ งไว้เท่าไหร่ไม่รู้ อ้าวเดี๋ยว มันตั้งไว้
เดี๋ยวเท่าไหร่อ่ะแล้วเล่น7ไหมเหรอ อันนี้นะครับ ทีมผสม นี่เจอพ่อเอเข้าไป โอลานตายแล้วชักศอกเฉย โอ้โห นี่ครับโคบี้ครับ โคบี้มาแล้วครับ องลงวันนี้ครับ นี่โอ้โหโชว์ลีลาปั๊บปั๊บปุ๊บแป๊บ เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ย ไม่พอใจอ่ะพ่อมดอ่ะ นี่คือเสียงอัตราการเร่งหัวใจครับตุบตับตุบตับ
เข้ากล้องใช่ไหม
ใช่มันเข้ากล้องไงตุบตับตุบตับ นี่ครับพ่อเอครับส่งมาครับพ่อแก้วครับ3 แต้มเลยครับ3 แต้มครับ โอ้โห นิ่มๆเลยลูกนี้ ตอนนี้2 เท่านะครับ
ไม่ยิงสามครับ ไม่ยิงสาม
เอ้ยพ่อชิด2ก็พอ3เออ3 3 3ฟิตกันทุกคน อ้าวพ่อเบียร์สวัสดีสวัสดีดัดเป็นยังไง
นะ
โอ้โห
นี่เพิ่งจะมาจากชลบุรีเนี่ย
จริงเหรออย่าบังกล้องอย่าบังกล้องเอ้ยอ๋อโทษโทษ
ตอนแรกเดี๋ยวเอ้ย ทันเปล่าวะทันเปล่าวะ
ไปทำอะไรเมืองชน นี่ครับ เอาละครับเกมเปิดครับ นี่ครับพ่อใหญ่ครับ
โอ้ โอ้โหหนักเลย
เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับฟลิปฟลับโอลาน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  โอลาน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 
ต้องเลยก่อน
เอาละครับลูกนี้ครับต้องได้แล้วครับโอ้โห พ่อเอครับพ่อเอฟลิปฟลับ โชว์สเต็ปฟลิปฟลับ โดนบล็อกครับเต็มเต็ม เอ้ยลืม <laughs> โอ้โห
ของนิดเดียว
วันนี้พ่อชิดเขาฟลิปฟลับโอ้โห นี่นะครับนักบาสสแลมดังครับพ่อบิ๊ก ผู้ซึ่งชอบดูสแลมดังก่อนนอนทุกคืนครับ โอ้ชิงยังไงโอ้ โอ้โห นิ่มๆครับ ลูกนี้นิ่มๆครับ ขณะนี้สกอร์คือ 7-4 สวัสดีครับ เอาไปเลยเอาไปเลย อุ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวขับเกือบตก โอ้ยพอชิดเล่นแรงอ่ะ <laughs> มาแล้วนะครับ The Shadow ครับ The Shadow มาสายครับ มาแล้ว เฮ้ย ได้ไม่ได้องได้นะครับ ลูกนี้2คะแนนใสๆนี่พอเปงครับ ชึบ ฮึบ แต่ออนแอร์ยัง40 วิ โอ้โห ลูกนี้3 แต้มครับ เห็นมาแต่ไกลฟริ้วๆมาแต่ไกล2 คะแนน จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าตึ๊ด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  จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมโอ้เคอรี่ โอ้โหไม่ทันนะครับลูกจริงเมื่อกี้